อุ้ยมาว่ะ
อุ้ยเย็ดแก้วอ่ะ สุกเบรียด เข้าใครก่อนเลย
รอบเดียว
อืม
หานั้นแพ้
เฮ้ยผมเจอเอนโซอ่ะพี่ เอนอ๋ออ๋อเจออเลนนี่หว่าเอนโซไปสับ
เอาจริงนะ อยากไปนอนเล่นข้างใน
ไปนอนเล่นเลย
ไปนอนดิ
เหงาอะ
เราอะโท
ไม่มีใคร ไม่มีใครให้คุยด้วยอะ
จริงคุณนะ
เหงาไง
โหนี่แค่แอร์สองตัวตรงนี้เหรอเนี่ยที่เย็นๆเนี่ย
ใช่
มันคืออะไรพี่เป็น
ยินดีต้อนรับสู่
ใช่ใช่
ROV
หน้าเดียวพอเลย
พอแบงค์แล้วก็เปิดพัดลมนี่ที่มันไม่ร้อนนี่
เฮ้ย
อยากได้ละสิ
ตอนแรกไก่ซื้อพัดลมอยู่แต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ช่วงนี้
เดี๋ยวก็เปลี่ยนมือถือแล้วอันนี้
เดี๋ยวมือถือแรงก็ได้อยู่แต่ว่าพี่ก็ใช้เพราะว่าให้ถนอมแบตไง
พี่ก็ iPhone ก่อนเท่าไหร่นะ
13 Pro 13 Pro ก็ถือว่าดีขึ้นแล้ว
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เฮ้ยมันเป็นบ้าอะไรอันตายอัน
Executed.
เฮ้ยมันแจกเหรอ
โอ้โหลุงนี้ไปเอาคิวดีกว่า
เออ
มัวแต่คุยกับเดลชวนคุย
เอาตรงนั้นไปดิ
ซูก้าอันดับหนึ่ง ซูก้าพี่เคยเล่นป่ะ
เคยกับว่าไม่ที่มันไม่เลือกตัวเพราะว่าพี่เล่นเยอะสุดไงซูก้า
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
อ๋อ นึกว่าแบบไม่ถนัด
โอ้ถนัดที่สุดเลยซูก้านี้
อ๋อแล้วกับเอโซ่อะ
ไม่ใช่หมายถึงถนัดที่สุดก็เพราะว่าเล่นเยอะไงสมัยก่อนอ่ะเข้าใจไหมแบบเล่นเล่น5,000ตา
ตาเลยเหรอ
เออเล่นซูก้า5,000ตาเพราะว่าแต่ก่อน
เฮ้ย
อะไรอัน
skill หนึ่ง cooldown นานมาก
หาย
skill หนึ่ง cooldown นานมากออกไม่ได้แล้ว
อะไรเล่นตัวอะไรอัน
อี
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อเบอร์บารอนมัน cooldown skill นาน
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เอามันได้
An enemy has been defeated.
ผมว่าชนะเทมันหนึ่งมันแต่ว่า
An enemy has been defeated.
อืม
กระโจนทับ หาย
ตรงกลางน่าทานมาก
Been defeated.
ให้ข้าเป็นผู้สลัด
พวกกลิ้ง ไม่ทันไม่ทัน
ขอโทษด้วย
พี่เฟรมตายเหรอ
ตายตายโดนลุมโทษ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 
แต่ตัวเฉย
ผิดเองผิดเองผิดเอง
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ไม่ต้องรอ
อ๋อแปลว่าแล้วใครมาเล่น
หาย
Dragon and Slayer have appeared.
มีหน้าโหลดเกมอยู่เห็นว่าใครเล่นอยู่
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
ว่าเอวาทำไมมาช้าจัง
นี่มัน
An ally has been defeated.
นั้นเอา
You have defeated an enemy. Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยิงเลยยิงฟรีเลยยิงฟรีเลย
ถอยไป
Ultimate.
มานาหมดแล้ว
แล้วใครผม
เข้ามาดิ
กระโดดทับ
อุ้ยตายกับอะไรวะ
ขอโทษด้วย
ช่วยดิช่วยเพชรโอที โคกิ้ง เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละใส่มังกรอย่างนั้นแหละเออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
เออเดี๋ยวยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้กำลังไปกำลังไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้ามาแล้วทำไม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มาแล้ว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 
พลังแพนด้า
เอ็งมาแล้ว
ไม่เล่น
เฮ้ยไม่ถึง
ไอ้เหี้ยติดคือ
เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยปรับเอฟเฟกต์เป็นระดับกลางนะฮะตี dark ยังแหลกเลยอะ
วันที่
ไม่คนถึงได้เลย
ไอโฟน 11ไงพวกวินเทจแล้วนะรู้ยังว่ามันปรับเป็นวินเทจแล้ว
เฮ้ยเนี่ย โอเค
ถอยไป
ก็
มาดิ
ช่วยได้
หนีแล้วหนีแล้ว
พลังแพนด้า
เออพ่อมา
พลาดเลยเลือกซูซ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูจะวิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
แล้ว
เฮ้ยเหี้ย
An ally has been
แรงนะ
เยอะจัด
defeated.
แต่ได้เมื่อกี้เอวาช้าไปนิด
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เอวานี่แครี่เฟียนี่
An ally has been defeated.
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้บ้าตัวนึง
กองทัพต้องเดินด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ไหวแล้วคุยคนเดียว สวัสดีมากพี่เจม อะไรอะไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
อะไร อะไร
You have been defeated.
โดนลิ้นฆ่าซะ
ปึ้ง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอะอลิสโอ้โห โดนโยนไปโยนไหมมีโยนไหมมีโยนไหม
Double kill.
เฮ้ยระวังกิวเดอร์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  อุ้ยโอเมสกินโอเมสกินปึ้งเข้าไปครับโดนยิงเอว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยิงหลายตัวยิงหลายตัวมันหิวมันหิว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower
ไม่
เอธา
has been
เมื่อกี้พี่ฆ่าเกือบตายไง
นอร์
destroyed.
แล้วก็
Your team has destroyed a tower.
รอดเฉย เอาเรื่อง แล้วที่เป็นมือซ้ายของฉัน
Your team has destroyed a tower.
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
อันนี้อันแรกเอาใครนะเอนโซ แล้วก็เอา
เดี๋ยวลุมไอ้นุ่มนะ
An ally has been defeated.
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
โอ้ยเชี่ย
ลุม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 เลย
พี่
You have defeated an enemy.
ว่าไง แวนอยากดูอลิคิวหรือเปล่า
เฮ้ยดูพูดดูพูด
หนึ่งหนึ่งได้นะหนึ่งได้นะ
อุ้ยตายละตายละตายละโดนดึงโดนดึง
โดนก่อน
โอ้ยตายเถอะ
You have been defeated.
ให้ข้าเป็นผู้สละชีพ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาที่แล้วเล่นเอนโซตานี้โดนเอนโซ เฉย
แขน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางตรงกลาง
An ally has been defeated.
เร็วเลยแปลงร่างไปเข้าไปแปลงร่าง ระวังโดนจับนะระวังโดนจับมันจับเก่งด้วยตัวเนี้ย <laughs> มีกำแพง
Has been defeated.
มีพุ่มอย่างเดียวพอไม่ต้องมีกำแพงแล้ว
อืม
ปกป้องเอธานอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เยี่ยงชีพ
เฮ้ยโอ้ยไม่จำได้วันนี้
Your tower has been destroyed.
ยังไง
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
เอาไง ไปคุย
An enemy has been defeated.
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
ได้ตัดเลือดแล้วนะจ๊ะ
กำลังไปล่าง
กูด้วยสัตว์เมื่อกี้มึงคิวกูไอ้เด็กเนี่ย เลือดกูเหลือกระจิ๊ดเดียว บึ้ง
Destroyed a tower.
ยาว ยา
Defeated an enemy.
ไอ้เลนนี่มันก็อยู่แต่เลนนั้นเนาะ
ตอนนี้เขาไม่มาเลยอ่ะ
อืมไม่ช่วยเพื่อนไม่อะไรเลย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
อืม
ก็เราตาย
ก็มาดันดิเดี๋ยวจะไปหา
ปึ้ง
เอาวาร์ปแล้ววาร์ปแล้วอันเลนวาร์ปแล้ว
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
มาสิ มาไหม ล่ะ
Your team has destroyed a tower.
มีหลายคน
ชิบหายโดนดึง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดึงกูไหมล่ะอินโซ่เอามากูให้ดึงมา
ดุใช่ไหม
<laughs> ห้าวจังวะลิศ <laughs> ดุดุดุ
นะขอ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 
เออมาดิ นั่นแหละ ตัวเปิด
สวยสวย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันหลอยด้านบนนะมันหลอยด้านบน หลอยไปเลยไปเลยหลอยไปเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
มาลุ้นกันว่าใคร เร็วกว่า
กระโจน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เราทันกว่า เราเร็วกว่า
An enemy has been defeated.
ยิงเลยยิงเลยเปียยิงเลยยิงเลยยิงไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนอะไร
An ally has been
มันช้ามันไม่กลับไอ้สองคนนั้นไม่กลับ
เรื่องมันบอกได้
ใช่
Victory!
สบายเลยคนเราเล่นอะไร
ที่พี่พูดมาก็มีเหตุผล
จริงได้ลิสก็จบตั้งแต่แรกแล้ว
ที่พี่พูดมาก็ถูกต้องทุกอย่าง สวยสวย
ไอ้เดบัลคิวอ่ะ5 ช็อต
ไม่น่าจริง
เกิดมาเพื่อเป็นอลิสจริงๆด้วย ใครแอดเนี่ย
เอาเป็น MVP อีกแล้ว
ไอ้
เป็น MVP
อะไร
เกิดมาเพื่อเป็นอลิสอะอลิส